สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รามาจิตตัง PODCAST ชวนคุยเรื่องนานาจิตตัง กับผมคุณกิติดำเนินรายการครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับรายการรามาจิตตังอีกครั้งหนึ่งซึ่งตอนนี้เราเข้าสู่ซีซั่น2กันแล้วนะครับหลังจากที่เราจบซีซั่นแรกกันไปสำหรับ EP นี้เรามาอัดเสียงกันกลางแจ้งนะครับถ้าเกิดใครที่หูฟังดีๆก็จะได้ยินเสียงจิ้งหรีดได้ยินเสียงลมได้ยินเสียงรถผ่านไปผ่านมาตอนนี้เราอยู่ที่จังหวัดลำปางแล้วก็กำลังอยู่กับอดีตสมาชิกของรามจิตินะครับที่เคยมาเป็นทั้งน้องฝึกงานแล้วก็เป็นทั้งเจ้าหน้าที่ที่ทำงานด้วยกันซึ่งตอนนี้เขาได้กลับมาสู่ บ้านเกิดแล้วสวัสดีครับน้องสอนะครับหรือสรวิทย์ชื่อเล่นจริงชื่อก้าวแต่เราเรียกสรวิทย์กันจนติดปากแล้ว
ครับ สอก็ได้ครับในยุคหนึ่งจะชื่อสอแต่กลับมาบ้านก็เรียกก้าวง่ายดีครับสวัสดีครับชื่อก้าวสรวิทย์นะครับอย่างที่พี่ตองได้แนะนำไปตอนนี้อยู่ที่ลำปางเป็นหลักครับแต่ก็ยังทำงานเดินทางหลายๆที่อยู่
อาจจะให้เล่าย้อนนิดนึงว่าสมัยตอนที่ยังหนุ่มๆอยู่ตอนนั้นเป็นคนลำปางทำไมถึงไปฝึกงาน
ครับ 30 นี่30นี่เรียกแก่เหรอพี่ไม่ได้
ยังหนุ่มๆอยู่ก็ยังหนุ่มแต่หนุ่มกว่านี้
เออ อ๋อครับ
ทำไมถึงไปฝึกงานที่สถาบันรามจิติได้ครับ
จริงๆก็ตอนนั้นไปช่วยโครงการหนึ่งเนาะที่มอราชภัฏลำปางอะไรเงี้ยครับมันก็ได้เจอพวกพี่ๆสถาบันจริงๆผมเรียนสิ่งแวดล้อมเนาะแต่ใจจริงก็อยากจะเที่ยวแหละอยากจะออกไปข้างนอกเพราะว่าเราก็เรียนลำปางแล้วเราก็มันโอกาสเราที่จะเดินทางมันก็น้อยอะไรเงี้ยครับแต่เราก็รู้สึกว่าอยากจะไปไกลๆตั้งแต่ที่จริงอยากจะไปแต่สมัยมัธยมละแล้วก็สอบไม่ติดก็เลยเลือกอยู่บ้านก็ได้อะไรเงี้ยครับพอเราก็ก็อยากเดินทาง ได้ถ่ายรูปด้วยซึ่งก็เป็น ตอนนั้นเรียกว่าเป็นความฝันเนาะเป็น passion ได้ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอด้วยอะไรเงี้ยครับเราก็เลยแบบ เลยขอไปฝึกงานซึ่งอาจจะไม่ได้ตรงกับสายที่เรียนสักเท่าไหร่ น่าจะได้เดินทางคาดหวังเลยเนาะว่าจะได้เดินทางว่าจะได้เห็นนู่นเห็นนี่อะไรเงี้ยครับก็เลยขอไปฝึกงาน
สมใจอยากไหม
ตอนนั้น ก็สมใจอยากก็เดินทางอย่างเดียวเลยไม่ได้ทำอะไรเดินทางอย่างเดียวเลยอะไรเงี้ยครับก็ถือว่าเป็น shortcut ชีวิตเนาะหลายๆคนอาจจะบอกว่าแบบโอ้ได้โชคดีจังเลยได้เดินทางไปนู่นไปนี่อะไรเงี้ยครับ ซึ่งจริงๆไอ้ตอนแรกเราก็อยากเดินทางจริงแต่พอเดินทางจริงๆแล้วนั้น มันก็เหนื่อยเหมือนกันนะชีวิตมันก็จะเป็นอีกแบบอะไรเงี้ยเนาะ ซึ่งเรารู้สึกว่าอิ่มละเป็นอย่างที่ต้องการเราก็เลยขยับไปทำอย่างอื่นอะไรเงี้ยครับจริงๆก็หนักจริงแต่เราก็ได้เรียนรู้หลายๆอย่าง
อยู่ลำปางแล้วก็รู้สึกอยากเดินทางก็เลยไปฝึกงานหลังจากฝึกงานเสร็จก็
ใช่
เข้าทำงานต่อด้วย
ก็ทำงานต่อด้วยครับก็เราก็ยังตอนนั้นก็ยังรู้สึกว่ามี passion อยากจะลองทำนู่นทำนี่เนาะ ก็จริงๆสถาบันรามจิติเป็นองค์กรที่น่ารักมากนะครับก็คือให้เราลองได้ทำทุกอย่างแหละเฮ้ยพี่มันมีอันนี้อะไรเงี้ยครับมันก็ไม่ได้เป็น top down ขนาดนั้นเนาะมันก็เป็นแบนๆแล้วก็ได้ร่วมงานกับคนนู้นคนนี้อะไรเงี้ยครับเราก็ได้เห็น คือ connection ของส่วนใหญ่นะในชีวิตตอนนี้ก็คือมาจากทางนั้นแหละตอนที่เราทำงานที่นั่นอะไรเงี้ยครับ ก็ได้รู้จักผู้คนรู้จักว่าสถานที่ต่างๆเขาทำอะไรกันยังไงมีอะไรทำอะไรกันบ้างอ่ะประเทศนี้เขาไปถึงไหนกันละอะไรเงี้ยครับ
พอถึงจุดหนึ่งที่ทำงานกับทางรามจิติได้สักระยะหนึ่งแล้วก็เกิดกลับมาที่
ครับ
ลำปางกลับบ้านเกิดแล้ว
ก็เลือกที่จะเรียนต่ออะไรเงี้ยครับแล้วก็เรารู้สึกว่าเอ้ยมันยังมีอะไรที่เรายังอยากรู้ เกี่ยวกับศาสตร์ที่เราเรียนมาด้านสิ่งแวดล้อมอะไรเงี้ยครับว่ามันเป็นอะไรได้บ้างอีกอะไรเงี้ยคือเราก็ยังค้นหาคำตอบอยู่เสร็จแล้วก็คือปกติคนไทยเขาจะบอกว่ารักบ้านเกิดเนาะไม่ชอบแต่อยากกลับบ้านแต่อะไรเงี้ยผมก็เป็นคนหนึ่งถ้าคนไทยว่าอยากรักบ้านเกิดสมมุติว่า1 ถึง 10คนไทยอยู่ที่5อย่างเงี้ยคนเหนือจะอยู่ที่9ที่10เลย คนเหนือก็จะเป็นสไตล์แบบว่าเออจริงก็อยากอยู่บ้านอยากกลับบ้านเพราะมันสบาย มันชิลมากมันอะไรมากอะไรเงี้ยครับแต่ข้อปัญหาก็คือเรื่องเศรษฐกิจเนาะเงินไม่สามารถเลี้ยงชีพได้อะไรเงี้ยกับที่บ้านถ้าคุณไม่ได้เป็นแบบราชการหรือเราเป็นอาชีพรับจ้างทั่วไปอย่างเงี้ยมันก็จะแบบยากหน่อยตอนนี้อยากมาเป็นรับจ้างทั่วไปใครจ้างแล้วไปก็ทำ
แล้วตอนที่ตัดสินใจกลับมาที่บ้านเกิดเนี่ยตอนนั้นคือตั้งเป้าเอาไว้ว่ากลับมาตั้งตัวที่นี่
ใช่ใช่จริงๆตอนแรกกลับมาด้วยความเป็นเด็กเลยครับเราคาดหวังว่าแบบเอ้ยมันน่าจะไปได้กับเป็นที่คนอื่นที่นู่นที่นี่ทำอะไรเงี้ยเราก็ลองทำอะไรหลายๆอย่างอะไรเงี้ยแต่จริงๆแล้วในบริบทเราก็ได้เรียนรู้นะในบริบทที่มันแตกต่างอะไรเงี้ยมันก็ไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิดไว้ซะทั้งหมดอะไรเงี้ยครับ
จังหวัดที่สรวิทย์อยู่คือจังหวัดลำปางนะครับถ้าเกิดใครที่ดู
ลำปางครับ
EP ก่อนหน้านี้ที่พี่วินได้มาอยู่ลำปางคนที่อยู่ในพื้นที่ที่มาต้อนรับพี่วินก็คือสรวิทย์นี่เอง
อืมครับผม
นะครับ ทีนี้ครับพอหลายกระแสมันบอกว่ากลับไปอยู่บ้านเกิดเฮ้ยสบายเหมือนกับเรามีครอบครัวมีฐานกำลังของเราอยู่แล้วเนี่ย
อืม
พอกลับมาจริงๆมันไม่ใช่แค่อย่างนั้น
เรื่องครอบครัวก็เรื่องหนึ่งเนาะผมอาจจะโชคดีที่บ้านผมบ้านเย็นเนาะหมายความว่าเราอยู่ที่บ้านได้พ่อแม่ไม่ค่อยจะอะไรกับเราเยอะอะไรเงี้ยครับแล้วก็อย่างเงี้ยไม่ได้คาดหวังคือแค่เอาตัวรอดอะในทางไหนก็ได้ที่ไม่ได้แบบไปคดโกงใครไปทำร้ายใครอะไรเงี้ยเนาะก็โอเคเอาก็เอาตัวรอดได้อะไรเงี้ยส่วนหนึ่งแต่หมายความว่าในตัวของลำปางในเมืองที่มันเป็นเศรษฐกิจขนาดจิ๋วเนาะตอนแรกเรามีภาพฝันในเมืองเราอีกแบบหนึ่งว่าอยากให้เป็นอย่างนู้นอย่างนี้อะไรเงี้ยครับมีกลุ่มเพื่อนมีอะไรแต่พอเอาเข้าจริงแล้วเราก็ต้องยอมรับเงื่อนไขของมันเนาะมันเป็นเมืองผู้สูงอายุคนที่อยากจะให้เมืองเงียบมันมีมากกว่าที่จะให้เมืองเจริญในแบบที่เรามอง ที่มีคนเข้ามาเยอะๆหรือว่ามีกิจกรรม activity ในเมืองเยอะๆอะไรเงี้ยครับที่จริง ในตัวของเขตเทศบาลเมืองคนอาจจะไม่ได้ต้องการสิ่งนั้นทั้งหมด
พอมาเผชิญกับสถานการณ์ความเป็นจริงที่บ้านเกิดเราเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ย
อืม
ตอนนั้นทำยังไงบ้างฮะ
จริงๆก็ต้องปรับตัวครับแต่ก็โชคดีที่แบบมีกลุ่มเพื่อนๆเนาะที่แก๊งลำลองเล่าถึงให้ฟังก็ได้ ก็มีกลุ่มเพื่อนๆมีผู้ใหญ่ใจดีอะไรเงี้ยให้โอกาสในการทำงานในการทดลองอะไรต่างๆอะไรเงี้ยครับเราก็ลองดูว่าเอ๊ะแล้วเราจะอยู่ที่นี่ได้ยังไงอะไรเงี้ยโดยที่แบบไลฟ์สไตล์เราไม่เปลี่ยนเรามีวิถีชีวิตที่ยังแบบยังสนุกกับการใช้ชีวิตอยู่เราก็รวมกลุ่มกับเพื่อนแล้วก็สร้างผลงานการทำอีเวนต์ จัดอีเวนท์ที่เราอยากให้เป็นอยากให้มีกิจกรรมเมืองที่เราอยากให้มีอะไรเงี้ยครับทดลองกัน
อืม
ผ่านเทศบาลผ่านอะไรเงี้ยที่เราลองทำดูมันก็ทำได้เนาะบนเงื่อนไขเป็นคนทะเยอทะยานนะผมเป็นคนทะเยอทะยานตั้งแต่แรกอยู่แล้วถามว่าจะรวยไหมผมว่าก็ยากแต่อยู่รอดไหมผมว่าน่าจะอยู่รอดแล้วนะน่าจะอยู่รอดแล้วไม่น่ามีปัญหาอะไรอะไรเงี้ยครับ
อาจจะขอลองให้สรวิทย์ได้ลองไล่เรียงให้นึงตั้งแต่ที่กลับมาลำปางตอนนั้นกี่ปีแล้วนะฮะ
เอากลับจริงก่อนจบเนาะผมรหัสปโท60 61 62 63ประมาณปี 63
ประมาณปี 63 ถึงตอนนี้ก็
ครับ
4 ปี
ครับ
อาจจะให้ลองเล่าไทม์ไลน์สักนิดนึงว่าตั้งแต่กลับมาปีแรกได้ผ่านอะไรบ้างได้ทำกิจกรรมอะไรมาบ้าง
จริงๆในตั้งแต่ปีแรกๆผมก็ไปช่วยงานชุมชนเนาะชุมชนท่ามะโอทำท่องเที่ยวทำอะไรเงี้ย เราทำงานตั้งแต่ได้ค่าแรงวันละ200ไม่ถึงอ่ะมันเป็นการ sharing ซะมากกว่าอะไรเงี้ยเนาะมันไม่ได้มีการที่คิดว่าธุรกิจจะมาเกี่ยวข้องสักเท่าไหร่อะไรเงี้ยครับแต่ชุมชนก็จะมีชื่อเสียงมีอะไรอยู่แล้วพอเราเข้ามาอยู่หรือพอเราเข้ามาทำอ่ะมันต้องแบบมันต้องทำยังไงให้ทรงให้อยู่รอดให้ได้แต่เราไม่สามารถจะบอกว่าเราขายแบบนี้ไหมครับได้เงินเยอะประมาณนี้อะไรเงี้ยมันก็จะผิดหลักการที่ทำกับคนในชุมชนทำเพื่อสังคมอะไรเงี้ยซึ่งตอนแรกมันก็ดูขัดแย้งนะผมก็ขัดแย้งกับตัวเองว่าเอ๊ะถ้ายิ่งทำงานตรงกลางมันต้องไม่ได้อะไรสิ อะไรเงี้ยมันจะต้องดูเป็นคนแฟร์คนคลีนอะไรเงี้ยครับแต่เอาเข้าจริงแล้วเราก็เห็นว่าอย่างโครงการรัฐทั้งหลายที่มาจริงๆผลประโยชน์คือการที่ให้โครงการมันผ่านอ่ะก็ได้จัดงานแล้วก็คือเสร็จอะไรเงี้ยอันนี้คือผลเอาพุตมากสุดที่ทำไม่ได้เสียหายไม่ได้เหมือนแบบว่าผมจัดงานคนไม่มาผมเจ๊งอะไรเงี้ยมันก็จะคนละโจทย์กันละ ผมก็เลยรู้สึกว่าในการปรับตัวปรับสภาพองค์กรปรับกับผู้ใหญ่ว่าที่จริงผมก็ต้องมีเงินมาบริหารตรงกลางบ้างในการทำงานในการ drive ทุกอย่างไปข้างหน้าไม่งั้นทุกอย่างมันก็จะถูกสตาร์ฟอยู่แค่นี้มันก็จะไปไหนไม่ได้
ช่วงที่ทำงานกับชุมชนตอนนั้นสอเข้ามาจับหน้างานอะไรในชุมชนนะตอนนั้น
จริงจับฉ่ายครับที่นี่จับฉ่ายหมดอะหมายความว่าตั้งแต่คนจัดโต๊ะถ่ายรูปประสานงานทำทุกอย่างอะไร
เรียกว่าเป็น กึ่งๆ organize ทางงาน
ทุกคนก็จะตีความว่าผมเป็น organize นะเทศบาลก็บอกว่าผมเป็น organize ผมว่าผมไม่ใช่ organize ผมแค่ ผมรู้สึกว่าอ่ะผมจัดการสิ่งนี้ได้ผมเป็นฟรีแลนซ์ก็รับจ้างทั่วไปอยู่ดีอะไรเงี้ยครับแต่หมายความว่างานหลายๆงานที่ไม่ได้มีคนทำเราก็ต้องไปทำเราไม่ได้เป็นเมืองใหญ่ เหมือนกรุงเทพเหมือนเชียงใหม่ที่มีคนให้เลือกอ่ะเข้าใจนะแบบประกาศรับฟรีแลนซ์วันนี้จะมีคนมาจะมีคนว่างมาทำงานให้เราอะไรมันไม่ขนาดนั้นอะไรเงี้ย บางอย่างเราก็ต้องไปทำเองกลายเป็นข้อจำกัดอะไรหลายๆอย่างพออยู่ในพื้นที่อะไรเงี้ยครับ
หลังจากที่ช่วยจากงานชุมชนอยู่สักระยะหนึ่งแล้วถัดมาสิ่งที่ทำถัดมาคือแล้วกัน
องค์กรสื่อสาธารณะแห่งหนึ่งแห่งเดียวในประเทศไทยเข้ามาก็เริ่มมี job ก็ได้กลับมาเดินทางอีกครั้งได้รู้จักผู้คนได้มี connection ทีนี้มันจาก connection ที่ตอนที่อยู่รามจิติเนาะ ก็จะเป็น connection อีกแบบพอมาอยู่นี่ก็จะเป็น connection ในพื้นที่เรารู้จักสหกรณ์จังหวัดกลุ่มเกษตรรู้จักทุกคนเลยครับยิ่งเมืองเล็กมันยิ่งไหวผมทำประมาณ2 ปีนะมันก็ได้เห็นเครือข่ายเห็นอะไรมากขึ้นแล้วก็เข้าใจว่าจริงๆแล้วในพื้นที่เรามันเป็นอะไรได้บ้างมันทำอะไรได้บ้างแล้วก็จากนั้นก็ขายผักเจ๊งขายนู่นนี่นั่นเจ๊งอะไรเงี้ยครับมันก็เริ่มเป็นปกติเนาะก็ลงคุกคามแล้วดูว่า จริงๆเราไปตีความว่าเมืองเรามีคนเยอะแล้วมีกำลังจ่ายจริงๆไม่ใช่อะไรเงี้ยมันเป็นอีกโจทย์หนึ่งอย่างที่บอกตั้งแต่แรกครับ
หลังจากกลับมาทำงานด้านสื่อได้ออกเดินทางอีกครั้งหนึ่ง แล้วถัดมาทำอะไรต่อฮะ
ก็หลังๆก็จะเป็นโครงการครับก็รับทุนจากหน่วยงานรัฐมาทำกิจกรรมที่อยู่ในเมืองอะไรเงี้ยครับก็ชื่อโปรเจกต์ลำลองนี่พูดได้เนาะเป็นเจ้าขององค์กร
พอได้
จะเป็นเจ้าของ
<laughs> เจ้าขององค์กรพูดไม่ได้ไม่รู้จะพูดยังไงแล้ว
เจ้าขององค์กรพูดได้ ก็ลำลองเราก็สร้าง พื้นที่เนาะทดลองในการทำกิจกรรมต่างๆก็ในช่วงโควิดแล้วแหละ ว่าเราอยากทำอะไรลองทดลองทำอะไรกันในเมืองอะไรครับว่าเป็นยังไง มันไม่ใช่การทดลองของคนในเมืองนะผมว่าจริงๆมันเป็นการทดลองของพวกเราเอง ว่าเราจะทดลองอยู่เมืองนี้แล้วมันจะรอดได้ยังไงอะไรเงี้ยว่าในทิศทางไหนยังไงครับก็ล้มลุกคลุกคลาน
เมื่อกี้ลืมให้นิยามลำลอง
อ๋อลำลองคือลำลองเหรอครับ มัน description มันไม่ชัดพูดจริงอันนี้สารภาพเลยว่าจริงๆก็ตั้งเพื่อรับงานเป็นกลุ่มเพื่อนที่อยากจะสร้าง port ระบายงานแล้วก็ทดลองใช้พื้นที่เมืองครับว่าจริงๆแล้วพื้นที่ในเมืองลำปางมันเป็นอะไรได้บ้างมันเป็นอะไรได้อีกอะไรเงี้ยเนาะเพื่อให้คนที่สนใจหรือคนที่มีอำนาจอะไรเงี้ยให้ลองดูซิว่าถ้าสมมติว่ามันทำแบบนี้มันจะ work หรือทำแบบนี้มันจะไม่ work ยังไงอะไรเงี้ยครับ เราก็รวมกลุ่มแก๊งขึ้นมาจัดเวทีเสวนาจัดพื้นที่เอ๊ะมันขาดอะไรมันต้องเติมอะไรอะไรเงี้ยครับขึ้นมาในพื้นที่มีงานดนตรีไหมแสงเหนือไหมอะไรเงี้ยลองคุยกับห้างเอกชนเจ้าใหญ่ทดลองอะไรหลายๆอย่างที่อยู่ในเมืองนี้อะไรเงี้ยครับ
เรียกว่าเป็นองค์กรที่ตั้งขึ้นมาเพื่อลองจริงๆมาลองทำโน่นทำนี่ดู
ใช่ใช่มันคือมันมาทดลองจริงๆเลยอะไรเงี้ย
แต่ดูจากหน้างานก็มันก็เข้าข่ายงาน organize อยู่เหมือนเดิมนะ รับงานมาเพื่อแล้วก็จัดการบริหารงาน
ใช่ใช่ใช่จริงๆก็จะเรียก organize ก็ได้ครับยอมก็ได้อะ มันเป็น event based เนาะ event based เนี่ยบอกว่า organize ก็ได้หรือเป็นพวกนักจัดกิจกรรมก็ได้แล้วแต่คนจะนิยามอะไรเงี้ยว่าเราเป็นยังไงแต่คนส่วนใหญ่
อืม
จะนิยามในจังหวัดจะนิยามเราว่าเราเป็น organize ซึ่งจริงๆเราก็รู้สึกว่า เราก็เป็นเราที่เราเป็นลำลองแหละ แต่สุดท้ายแล้วอะถ้างานที่เราจะทำจริงๆเราต้องชัดเจนก่อนว่าตกลงอะลำลองต้องการอะไรและอยากเป็นอะไร สุดท้ายเราก็จะไปปวดหัวหน้างานในงานที่เราไม่อยากทำอยู่ดี
อืม
งานนี้เงินน้อยงานนี้เงินเยอะอะไรเงี้ยครับแต่พูดเลยว่า งานที่ทรัพยากรมีอ่ะ มันอะไรมันจะง่ายไปหมดเลย งานที่ทรัพยากรแบบจำกัดจำเขียดอ่ะทำยังไงแม่งก็เหนื่อย
อืม
มาเถอะถ้ามีเงินเยอะละเลงให้แป๊บเดียวสนุกสวยงามผมได้กำไรด้วยพี่ไงได้งานดีด้วย work
ทีนี้พอหลังจากที่ได้ลองผิดลองถูกมาสักระยะหนึ่งของลำลองแล้วเนี่ยลำลองอยากจะเป็นอะไร
ส่วนตัวผมก่อนเนาะไม่ได้ลงกับทีมอะไรเงี้ยครับจริงๆผมรู้สึกว่า หนึ่งเรารู้เลยว่าลำปางมันจะ high season ทั้งปีไม่ได้อะทั้งขนส่งมวลชนทั้งโรงแรมหรือทั้งอะไรเงี้ยจะเอาคนนอกเข้ามาไม่ใช่เรื่องง่ายมันเมืองมันไม่ได้รองรับขนาดนั้นอุตสาหกรรมเราก็ไม่ได้เด่นเกษตรแล้วก็เอาสับปะรดมาล้นตลาดทุกปีไม่ได้โดดเด่นอะไรเราก็รู้สึกว่า เราก็เลยว่าถ้าอย่างนั้นเราก็ลองทำโปรเจกต์ที่มันแบบพัฒนา product อะไรบางอย่างขึ้นมาแล้วเรามาเป็นคนทำเองคนขายเองอะไรเงี้ยมันก็น่าสนใจเช่นเราอาจจะมี line product หลายๆอย่างที่ได้ลองทำอย่างสับปะรดโซดาคราฟไหมหมายความว่าการรับทุนต่อไปในอนาคตของลำลองหรือทีมลำลองการทำอ่ะมันจะเกี่ยวกับการพัฒนาสินค้าพัฒนา product พัฒนาคนเพราะคนก็เป็น product หนึ่งเนาะเราก็จะเหมือนสร้างกลุ่มหน่วยเศรษฐกิจขึ้นมาใหม่เองที่ไม่ต้องรอหน่วยงานภาครัฐหรืออะไรอะไรเงี้ยเราก็ไปดูว่าสินค้าไหนที่มีความน่าสนใจพัฒนาได้เซรามิกตลาดเซรามิกมันยังพอไปไหนได้บ้างอะไรเงี้ยแต่เราก็จะเลือกคนทำงานระดับหนึ่งนะหมายความว่าตัวเราก็อินดี้นะไม่ได้หมายความว่าแบบเราไปว่าคนอื่นอินดี้คือลำลองก็เป็นคนที่ทำงานด้วยยากมากเพราะไม่ทำกันเองไม่ยังยากเลยจะไปทำกับคนอื่นแม่งยากกว่า
อืม
นี่ก็เลยว่ามันก็แบบจังหวะไหนมันจะ match กันอะไรเงี้ยคือเราก็รู้เดี๋ยวเราคิดให้เสร็จแล้วก็ไปชวนกันถ้าคุณซื้อไอเดียนี้ก็ไปด้วยกันถ้าไม่ซื้อก็แยกย้ายอย่างเงี้ยผลประโยชน์เลยเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดว่าสุดท้ายแล้วเราจะได้อะไรอย่างเงี้ยในระยะเวลาเท่าไหร่ ครับ
เรียกว่าลำลองก็ลองไปเรื่อย แค่ว่าจังหวะนี้ช่วงเวลานี้มาลอง
อืม
product กัน
ในช่วงสัก3 4 5 ปีต่อไปเนาะเราอาจจะมี product ที่อยู่ในมือระดับหนึ่งอะไรเงี้ยฝันใหญ่ของเราของผมก็คือเหมือนว่าเราทำเป็นเหมือนแบบลำปางเอ็กโปของดีในลำปางที่ถูกพัฒนาแล้วที่ถูกส่งไปในตลาดต่างๆแล้วอะไรเงี้ยครับมีเม็ดเงินหมุนเข้ามาในจังหวัดมีอะไรเข้ามาแล้วโชว์เป็นของดีเป็นเคสของดีไม่ต้องทำกินกันเองไม่ต้องดูกันเองละเอาคนข้างนอกเข้ามากินเอาคนข้างนอกเข้ามาชิมเอาคนข้างนอกเข้ามาใช้อะไรเงี้ย
อืม
ผมก็รู้สึกว่ามันก็จะทำให้แบบเมืองนี้มันน่าสนใจ แต่กินแม่โซดาครับสับปะรด ที่มีแม่ง10 สูตรอะไรเงี้ยมันน่าสนใจนะ
อืม
อะไรเงี้ยมันก็อยู่ให้ถูกที่แล้วก็ไปขายให้มันถูกแหล่งอะไรเงี้ย ผมก็ว่ามันก็เป็นอะไรที่น่าสนุกดีท้าทายดี
เรียกว่าลำปางก็มีเรื่องมีสารตั้งต้นอยู่ระดับหนึ่งเราก็เข้าไปจับเรื่องของการพัฒนาเรื่องของการโปรโมทแล้วก็
อือหือ
ทำให้เป็น product ของจังหวัด
ใช่
ให้ได้
ใช่
จากเด็กหนุ่มที่ มีฝันมี
นี่ดีครับขอบคุณให้เป็นเด็กหนุ่มอยู่นะครับ
เด็กหนุ่มนี่นะครับแต่เคยโดนขับเคลื่อนด้วย passion เนาะเคยขับเคลื่อนด้วยความอยากทำโน่นทำนี่ด้วย
เออ ครับ
passion ความกระตือรือร้นจนตอนนี้มาสู่วัยที่เราต้องมองผลเรื่องของตัวเลขกำผลกำไรกับการทำงานแล้ว
ใช่ใช่ผมก็ยอมรับว่าผมเป็นพวกทุนนิยมจ๋ามากเลย ตอนแรกเข้าใจว่าเป็นพวกแบบสังคมนิยมคนเท่าเทียมอะไรเงี้ยมันก็ไม่เข้ากันอยู่แล้ววะก็เป็น
เนี่ย
capitalism ที่โหดมากเหมือนกันนะจริงๆจริงๆผมดูร้ายมาก ยอมรับไงอันนี้คือก้าวยอมรับตัวเองว่าเออจริง แต่ได้เงินแหละอะไรเงี้ยเพราะว่าเงินมันจะทำอะไรหลายๆอย่างที่เรารู้สึกว่ามันแฟร์กับคนอื่นไง
การให้ผลประโยชน์เป็นตัวเลขมันค่อนข้างชัดเจนและมันค่อนข้างแฟร์กับการแจกจ่ายก็
อืม อืมอืม ใช่ผลประโยชน์มันเป็นทางตรงเนาะพูดกันตรงๆว่า
อืม
มันเป็นผลประโยชน์ทางตรงเลยว่ารู้ว่ามูลค่ามันเท่าไหร่วัดผลได้คืน return เท่าไหร่แจกจ่ายให้ใครอะไรเงี้ยผมก็รู้สึกว่าการทำแบบแฟร์ๆมันทำได้แล้วทุกคนในสังคมก็จะ happy ผมเชื่ออย่างนั้นอืมใครทำงานก็ได้เงินไปทำอยู่เฉยๆก็อยู่เฉยๆไป
นี่คือความแฟร์ของธุรกิจ
ใช่ใช่
ทำงานต้องได้เงิน
ใช่ใช่
อันนี้ก็เป็นทิศทางหนึ่งของเรียกว่าการเติบโตของสรวิชญ์ละกันจาก
อืม
คนที่เคยขับเคลื่อนด้วย passion มาถึงการที่เรามองโลกในแง่ของตัวเลขมากขึ้นแต่มันตรงไปตรงมามากขึ้น
อืมอืมอืม
ทีนี้สุดท้ายฝากอะไรถึงคนที่คิดว่าฉันกลับมาทำงานที่บ้านดีกว่า
อย่ากลับมา
มี เอางั้นเลยเหรอ
อย่ากลับมาถ้าไม่พร้อมเอาจริงมันต้องตอบโจทย์ตัวเองอะครับคือเราไม่สามารถมองบ้านตัวเองเป็นแบบมหาไทยได้อะประเทศนี้คือประเทศนี้อะไรเงี้ยเนาะ
อืม
ถ้าอย่างผมนะครับผมมีลูกกันเนาะอัปเดตนี่คือมีลูกมาหนึ่งคนผมก็รู้สึกว่าผมไม่อยากจะ สอนให้เขาว่าประเทศนี้สบายอยู่สบายอะไรเงี้ยเป็นข้อจำกัดอะไรเงี้ยครับ ผมรู้สึกว่าบ้านเมืองหรือ community ไหนที่มันจะเจริญอ่ะมันอยู่ที่คน มันไม่ได้อยู่ที่โครงสร้างไม่ได้อยู่ที่ทรัพยากรมากขนาดนั้นมันอยู่ที่คน
อืม
มันอยู่ที่วิธีคิดของคนเลยอะไรเงี้ยแล้วก็จะบอกว่า คนไทยเหมือนคนอิตาลีนะเช่นสมมุติว่าปากซอยร้อนชิบหายเลย มีเงินอยู่นั่นแบบ1,000ให้เดินไปหยิบกับอยู่บ้านกินเบียร์เย็นๆเปิดทีวีคนไทยเลือกกินเบียร์เย็นๆเปิดทีวีนะไม่เอาตังค์พัน
ไม่เอาตังค์พันเดียวสบายไว้ก่อน
ใช่ชิลไว้ก่อน
นี่
งั้นไม่รู้อะไรกูชิลไว้ก่อนเปิดเบียร์เย็นๆกินอะไรอย่างเงี้ย ผมรู้สึกว่ามันเป็นที่สไตล์ของผู้คนแต่สิ่งหนึ่งที่อยากจะบอกว่าคนจะกลับมาบ้านอ่ะ การเงินเป็นเรื่องที่สำคัญมากว่าแบบคุณต้องใช้จ่ายอะไรบ้าง ไม่ต้องมองนะว่าจะกลับมาทำอะไร คุณต้องใช้จ่ายอะไรบ้างอะไรเท่าไหร่คุณเก็บเกษียณได้ไหมวันที่คุณทำงานไม่ได้แล้วคุณจะมีเงินจากทางไหนบ้างอะไรเงี้ยครับ คิดให้ดีแล้วก็พร้อมแล้วค่อยกลับความรู้เรื่องเงินสำคัญครับสำคัญที่สุดเลย ว่าจะยังไงอะไรเงี้ยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งข้อดีนะ บางทีเรากลับบ้านอ่ะเราอาจจะไม่ต้องไปเข้าทุก community ก็ได้นะไปเลือก commune ที่คุณสนใจแล้วคุณสามารถเอาตัวรอดมีชีวิตได้อะ ก็เพียงพอแล้วแต่หาให้มันเจอแล้วคุณก็จะเจอที่ของคุณอ่ะไม่ต้องเฮโลไปตามกับสังคมหลักของเมืองหรือแต่ถ้าคุณเจ๋งจริงอ่ะคนจะเข้ามาหาคุณเพราะสุดท้ายสิ่งนี้จะเป็นสิ่งเดียวที่คุณทำได้ในจังหวัด
คนที่อยู่ไกลบ้านเนาะคนที่อยู่ในตัวเมืองใหญ่ๆไกลๆเนี่ยเขาจะรู้สึกว่าอ๋อบ้านเกิดมันคือหนึ่งก้อนเดียวกันแต่จริงๆแล้วในบ้านเกิดมันก็ไม่ได้เล็ก
อืม อืม
มันก็มีแตกแยกย่อยเป็น
อืม อืม
กลุ่มเล็กกลุ่มน้อยมีรายละเอียดปลีกย่อยค่อนข้างเยอะอยู่ดีเรียกว่าพอฟังจากสรวิทย์เรื่องของการกลับบ้านแล้วเนี่ยคนมันจะอยู่ยากทุกทางเลยคนที่อยู่แบบอยู่บ้านแล้วบอกอยากจะไปหางานในเมืองใหญ่ทำก็ต้องคิดแล้วมันก็ลำบากแล้วคนที่อยู่ในเมืองใหญ่จะกลับมาบ้านทำมันก็ต้องมีเรื่องต้องคิดอยู่เหมือนกัน
อืม อืม อืม
กลายเป็นว่าทุกอย่างมันต้องมีพื้นฐานเรื่องการเงินเรื่องการคำนวณเรื่องการวางแผนเยอะมาก
ใช่
มันไม่ใช่ว่าแค่กลับไปกลับอยู่บ้านเราสบายว่ะอย่างนั้นมันไม่ใช่ง่ายขนาดนั้น
อืม นะครับโลกมันผมว่าโลกมันรัดเราเข้ามาเรื่อยๆด้วยเนาะเรื่องของเทคโนโลยีคือมันมีเครื่องมืออะมันมี tool ที่ลดเวลาเราเยอะมากเนาะ ในทุกวันอะไรเงี้ยครับมันหมายความว่าไอสิ่งที่เราทำทุกวันเนี้ยมันถูกแทนได้เสมอ มันมีคนที่ทำได้ดีกว่ามันมีคนที่อะไรเงี้ยแล้วก็แบบ ราคามันก็จะถูกลงเรื่อยๆต้องลองดูอะถ้าสมมติว่าผมคุยกับลูกผมสักม.3นะ ผมก็จะรู้สึกว่าแบบ เอาทำสิ่งที่มึงชอบแล้วก็ไปให้สุด บอกว่าเป็นเป็ดก็ต้องเป็นแต่เป็ดก็ต้องแบบมีปีกมีออร่าเอาแต่มาเออมันก็ต้องสุดในทางนั้นให้ได้อะไรเงี้ยครับ ถ้าสมมุติว่าเรารู้สึกว่าเราสุดไม่ได้เราเข้าใจตัวเองว่าเป็นคนแบบไหนก็ลองปรับให้มัน match กับสิ่งนั้นอะไรเงี้ยอย่าเอาเปรียบคนอื่นก็พอละ เอาจริงดูว่าช่องทางสิ่งที่มันเหลือมันคืออะไรอะไรเงี้ยว่าเราอยากจะทำอะไรกันแน่อะไรเงี้ยครับ ประมาณนั้นเงินสำคัญบอกเงินสำคัญใครว่าเงินไม่สำคัญไม่สำคัญบ้าเลย
<laughs> เดี๋ยวนี้
เป็นสิ่งแรกที่ต้องคิดจริง
ใช่ไหม นะครับและนี่ก็เป็นทัศนะของคนที่ออกจากบ้านเกิด ออกไปอยู่ในเมืองใหญ่เป็นระยะเวลาหนึ่งแล้วก็กลับมาย้อนกลับมาอยู่ที่บ้านเกิดอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับใครที่มีแผนในใจว่าอยากจะกลับบ้านเกิดหรือว่าอยากจะเดินทางไปทำงานที่ไหนเนี่ย คิดว่าประสบการณ์ของสรวิทย์เนี่ยน่าจะเป็นตัวช่วยหรือว่าเป็นตัวข้อมูลประกอบการตัดสินใจได้ระดับหนึ่งนะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณสรวิทย์มากนะครับที่มาร่วมรายการวันนี้เป็นรายการพิเศษเลยมาถ่ายถึงที่บ้านสรวิทย์เลยอยู่ลำปางกันนี่
ครับ ครับ บ้านผมร้อนจังเลยเนาะตอนเนี้ย
ใช่ร้อนมาก <laughs> และนี่คือรามาจิตตัง PODCAST ชวนคุยเรื่องนานาจิตตัง สำหรับ EP นี้สวัสดีครับ